สวัสดีครับ มาแบ่งปันพระแท้กับปราม บ้านไร่ Ep สี่ นะครับพี่ๆอ่ะมาดูกันครับ องค์แรกนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะครับผม เหรียญหลวงปู่หลิวเป็นปางเปิดโลกใหญ่นะครับพี่ๆครับเหรียญหลวงปู่หลิวปางเปิดโลกใหญ่ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆเป็นพระสากลนิยมนะครับนะครับผมเป็นเปิดโลกนะครับ องค์นี้เป็นบล็อกนวะตัวบางนะพี่นะบล็อกนวะนะครับ ส่วนมากนะครับเหรียญของเหรียญของเขานะครับ จะบางนะครับ เป็นบล็อกนวะหางขีดนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสวยเดิมเลยนะครับ จัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ทันหลวงปู่หลิวปลุกเสกนะครับพี่ๆเป็นพระอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่หลิวที่น่าเก็บน่าใช้มากเลยครับ องค์นี้เป็นเปิดโลกพิมพ์ใหญ่นะครับ น้องเปิดแบ่งปันในพารา สามสิบสอง ใบแดงนะครับ องค์ต่อมาครับ เป็นพระผงนะครับผมพระผงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ห้า มีนานะครับ องค์นี้นะครับไม่ทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับพี่ๆครับไม่ทันหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกแต่ว่ามีมวลสารเก่านะครับ ของปิดตาหลวงปู่โต๊ะที่ทันท่านผสมอยู่ในนี้นะครับ องค์นี้เป็นฝังตะกรุดเงินหนึ่งดอกนะครับ สวยเดิมเลย เก็บได้ใช้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะนะครับผมเป็นพระที่ราคาไม่แพงยังอยู่หลักร้อยนะครับ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ห้า มีนานะครับ องค์นี้น้องเปิดแบ่งปันไว้ที่ สี่ใบแดงนะครับ องค์ต่อมาครับ องค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆออกวัดสระแก้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ องค์นี้นะครับ สภาพพระผ่านการใช้มาเยอะอยู่นะครับพี่ๆองค์นี้ยังใช้พุทธคุณได้นะครับ สวยอยู่นะฮะก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะครับพี่ๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่ขนาดนั้นนะฮะใช้พุทธคุณได้เลยนะครับ องค์นี้สวยๆหลักหมื่นนะครับผมสวยๆหลักหมื่น องค์นี้เป็นบล็อกธรรมดา มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมขึ้นคอเลยนะครับ เป็นพระที่เก็บได้ใช้ได้เลยนะครับพี่ๆนะครับพระหลวงพ่อคูณปีหนึ่งเจ็ดนะครับผมเป็นหนึ่งในเก้ารุ่นยอดนิยมตลอดกาลของหลวงพ่อคูณเลยนะครับ ปีหนึ่งเจ็ดนะฮะพุทธคุณดีมากนะครับ องค์นี้นะครับน้องเปิดพาราแบ่งปันไว้ที่สิบแปดใบแดงนะครับอ่ะนะครับพี่ๆก็สำหรับพี่ๆนะครับ ท่านใดที่สนใจพระของผมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับพี่ๆ ไอ ดี ไลน์ P A I M P A I M เก้าเก้าแปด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  นะครับพี่ๆนะฮะก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพี่ๆสวัสดีครับ